ปลูกผักแบบ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก็คือบางทีก็ อาศัยน้ำฝน บางทีก็อาศัยน้ำค้าง บางทีก็รดน้ำเอง แล้วในสวนผักนี่เราก็ปล่อยให้นกลง จับกินแมลงอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วสวนผักของเราก็ไม่มีหนอนไม่มีแมลง ในช่วงที่อากาศร้อนจัดๆแบบนี้เนี่ยดูบรรดา ผักที่เราปลูกไว้ในสวนนะ พับเลย ต้นพับเลย บางต้นก็แห้งเนี่ย แห้งมาก คือต้องพยายามรดน้ำให้เยอะๆเนี่ยดู นี่แบบแห้งไปเลยนะต้นน่ะ จากช่วงหน้าฝนนะเวลาปลูกผักต่างๆ เวลาปลูกผักต่างๆเนี่ยคือแบบไม่ค่อยได้สนใจมาก แค่ต้องมาทำหญ้า แต่ถ้าเป็นช่วงแล้งเนี่ยประมาณนี้ คือยังไงยังไงก็ปล่อยผ่านไม่ได้แม้แต่วันเดียว แม้แต่วันเดียว คือต้องรดน้ำอย่างต่ำวันละ1ครั้งหรือ2ครั้ง เพราะไม่งั้นน่ะ ผักที่ปลูกไว้อ่ะตุยหมดแน่ๆ แล้วก็พยายามต้องเก็บ หญ้าวัชพืชต่างๆ เพราะว่าหญ้าวัชพืชต่างๆ เหล่านี้แย่งน้ำเลี้ยงนะ ต้องเก็บให้หมดจริงๆเลย คือไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอม แต่ถ้าเราทำได้อะ จากที่ นำฟางข้าวมาอ้อมเพื่อ กักเก็บความชื้นแบบนี้นะ เราควรจะเอามาปิดด้านบนอีก แต่นี่เรายังไม่ได้ทำ เพราะว่าช่วงนี้แดดร้อนมากก็ไม่ค่อยได้ออกมาบริเวณโซนสวนผักเนาะ ก็เลยปล่อยผ่านๆไปในแต่ละวัน แต่อันที่จริงแล้วอ่ะ การปลูกผักไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะ ถ้าเกิดใครแบบเขาเรียกว่าต่อสาย เรียกอะไรดี สปริงเกอร์ได้อะ แล้วต่อมาวางเป็นบริเวณนี้ยาวไปนู่นอ่ะ แล้วพอนั่นเราเปิดจากก๊อกตัวเดียว แล้วก็ สปริงเกอร์ก็จะหมุนรดน้ำผักของเราได้ แต่เราเองค่ะ เรื่องของประปาหรือต่อสายหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดว่าทำไม่ค่อยเป็น ก็เลยจะยุ่งยาก ถ้าไปจ้างเขาก็ต้องสูญเสียงบประมาณ เงินในกระเป๋าอีกน่ะ ก็เลยไม่ทำ ก็รดน้ำไปตามมีตามเกิด ถ้าวันไหนน้ำไม่ไหลเราก็เอาน้ำ เนี่ยจากถังที่เราสต็อกไว้อย่างนี้ เราสต็อกไว้เป็นประจำนะ เพื่อที่จะเอาไปรดน้ำผัก ก็คือจะใช้บัวมาตักน้ำในนี้ แล้วก็เอาไปรดผักนะ เวลาสต็อกน้ำก็ต้องปิดฝาถังไว้ด้วยแบบนี้เลย ในแต่ละวันก็คือต้องแบบมาดูด้วยนะว่ามีตัวแมลง ตัวเพลี้ยหรือมดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราอ่ะ ไม่จัดการด้วยวิธีใช้ยาฆ่าแมลงนะ แต่เราใช้ขี้เถ้าไฟหรืออะไร คือเอาเรื่อยเปื่อยตามที่แบบว่า ทำให้ เขาเรียกว่ามดเหล่านี้กลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง แต่เขาบอกว่า น้ำยาล้างจานเอามาผสมกับอะไรแล้วฉีดพ่นเนี่ยได้นะ และน้ำยาล้างจานก็ไม่มีสารพิษตกค้างด้วย เราเองแต่สวนของเราปราศจากมดนะตอนเนี้ยดูเดี๋ยวจะพาไปดู อดีตเคยมีอยู่ เนี่ยอดีตเคยมีกระถางนี้มีมด แต่อยู่เฉยๆน้องก็หายไปหมดเลย เนี่ยเห็นไหมรังมดยังเพียบเลย อยู่เฉยๆก็หายไปหมดเลย หรือว่าเป็นที่พื้นร้อนมากก็ไม่รู้นะ แต่ช่วงนี้ไม่มีมด แต่ว่าหนึ่งสิ่ง ที่ลงมาบริเวณนี้บ่อยๆ ก็คือตัวนกกระจิบ นกกระจิบก็จะมาหากินในบริเวณนี้ เพราะว่าเราใส่เป็นฟางข้าวไว้ นกกระจิบก็อารมณ์แบบเหมือนจะมาหาเม็ดข้าวอะไรอย่างเงี้ย หาตัวหนอนอะไรอย่างเงี้ยในสวนผัก ก็เลยทำให้สวนของเราก็คือแบบ ไม่มีแมลงใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นเรื่องที่ดีเขาเรียกน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอะไรประมาณเนี้ย เราปลูกผักนกได้มาหาตัวแมลงเป็นสารอาหารให้นกได้กินอะไร บริเวณนี้นกเองก็มีความสุข เราเองก็มีความสุข และไม่ต้อง ทำร้ายซึ่งกันและกันด้วย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่